เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วเนี่ยช่วยกันเผยแพร่ด้วยว่าอย่าเข้าไปเป็นกรรมการบริษัทมันติดคุกหลายอย่างฉ้อโกงประชาชนเลยโดนฟ้องแพ่งฟ้องล้มละลายเยอะแยะ ระวังนะ ติดคุกที่ตารางนะครับหลบเลี่ยงภาษีเนี่ยคดีละ7 ปีใช้ใบกำกับภาษีปลอมใบละ7 ปี นะครับไม่จ่ายค่าแรง6 เดือนนะครับ ถ้าตอนนี้มาเช้าดูข่าวมานะไม่จ่ายค่าแรงเยอะเลยผมขี้เกียจเอ่ยชื่อเป็นร้านแฟรนไชส์ดังนะไม่จ่ายค่าแรงครับ ลูกจ้างไม่ได้นะครับใครโดนเบี้ยวค่าแรงนะครับไปแจ้งพนักงานตรวจแรงงานเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่น่าจะเกิน60 วันเขาสั่งให้ใช้เงินถ้าไม่ใช้เงินเดี๋ยวพนักงานตรวจแรงงานไปแจ้งความตำรวจติดคุก6 ปีต่อ1 6 เดือนต่อ1 ครั้ง ไปแจ้งเลยที่ไหนไม่รับแจ้งบอกเลยครับจารย์เดบอกมา ถ้ามันไม่รับแจ้งโทรหาพี่เดพี่เดคุยให้เลย นะครับนี่คือการเป็น FC พี่เดเนี่ยจะได้ประโยชน์พี่เดตรงไปตรงมาดีไหม เนี่ยดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยผมคุยกับเพื่อนในวงการรถยนต์และประกันภัยเขาบอกรถไฟฟ้าเนี่ยต่อไปประกันแม่ก็ไม่อยากจะรับแล้ว ใครซื้อมาก็ชิบหายไปมันจะกลับไปเหมือนเดิมกลายเป็นไฮบริดลูกผสมน้ำมันกับไฟฟ้าเพราะรถยนต์ไฟฟ้ามันไปไม่รอด เพื่อนผมก็เป็นผู้บริหารบริษัทประกันนี่บอกว่าพี่เด อย่าไปซื้อรถไฟฟ้าต่อไปมันก็ล้มละลายหมดในเมืองจีนนี่โอ้โหเจ๊งเป็นสุสานเลยผมเพิ่งกลับจากเมืองจีนมา นี่ทนายกุ้งเขาก็ไปสัมมนากันกับปราด้าที่เชียงไฮ้เนี่ยตะเกียเขายังบอกเลยมันแย่หมด ในจีนรถไฟฟ้ามันก็เริ่มแย่ไปมีแต่ไอคนที่รวยคือบริษัทผลิตแบตเตอรี่ นะบริษัทแบตเตอรี่ บริษัทผลิตแบตเตอรี่ นะอันนั้นรวยมาก นะครับเทรดเข้าตลาดหลักทรัพย์ของฮ่องกงวันเดียวเนี่ย ได้เงินไปเป็นล้านล้าน นะกำไรวันเดียวตั้งเท่าไหร่แสนกว่าล้านกับ200,000 ล้านวันเดียวนะ แค่เอาหุ้นเข้าตลาดอันเนี้ยไอ้บริษัทที่ขายแบตเตอรี่เนี่ยรวยบริษัทพวกนี้รวย นะครับเพราะทุกยี่ห้อมันต้องใช้แบตเตอรี่ไอ้ไฟฟ้าเนี่ย เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับรถจีนรถอะไรต่างๆช่วงนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ห่างๆหน่อย นะครับนะรถไฟฟ้านี่ ก็เรียบร้อยก็เจ๊งหมด นะครับเพราะนั้นก็ซวยไปใครไปแล้วนี่แม่งยังเอาเซลมาเป็นกรรมการนะมึงระวังติดคุกอ่ะ ใครฟังอยู่ถ้าเป็นพรรคพวกก็ให้โทรมาหาพี่เดนะไอชิบหายมึงเตรียมอ่ะเห็นได้ข่าวไปแจ้งความไม่ที่สน.ทองหล่อแล้วเพราะคุณเข้าไปเป็นกรรมการเนี่ยถ้าไม่มีจ่ายเงินเดือนนะติดคุก6 เดือนมาตรา144พรบแรงงานหลบเลี่ยงภาษี7 ปีมาตรา37แล้วก็ใบกำกับภาษีปลอมอีกฉบับละ7 ปีก็รวมกันสิแม่งก็ติดคุกก็ตายห่า นะครับไปเป็นกรรมการให้ได้อย่าไปเรื่องสนุกนะทุกวันเนี่ยมีหลายคนเอาชื่อเราไปตั้งบริษัทมั่ง เป็นผู้ถือหุ้นไม่ได้อันตรายนะครับ ฟังแล้วเป็นไงได้ความรู้ไหมล่ะ ถ้าผมจะคืนรถกับไฟนั้นไม่มีขาดส่งค่างวดสามารถส่งได้เลยไหมเอาไปคืนได้เลยจบเลยครับไม่ต้องรับผิดอะไรเลย นะถ้าเกิดมีใครโต้แย้งก็บอกจารย์เดย์เขาบอกมานะครับไม่มีปัญหาครับ กดหัวใจเรียรัวๆให้อาจารย์เดย์ด้วยแจ้งให้ทราบหนูเกรงใจตำรวจกับผู้รับแจ้งทำงานหนักทุกอย่างอยู่พฤติกรรมของตัวเองอ๋อ นะครับแบตแพงจัดแบตเท่าไหร่500,000เนื้อเท่าไหร่จำไม่ได้นะ รวยเลยไอ้บริษัทผลิตแบตเตอรี่ไอ้รถ NV รวยมาก นะครับเข้าตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะผมจำไม่ได้ชื่อเดี๋ยวผมดูให้นะวันเดียวแม่งโอ้โหรวยเละเลยอ่ะ นะครับนะฮะ บริษัทขายแบตเตอรี่เข้าตลาดหลักทรัพย์วันแรก เดี๋ยวหาดูนะ เนี่ยครับเนี่ยดูรายงานข่าวนะ IPO ยักษ์ใหญ่แบตเตอรี่โลกบริษัท CATL พุ่งกว่า 18% วันแรกในตลาดหุ้นฮ่องกง โอ้โหมัน รวยมหาศาลน่ะ นะครับเนี่ยเห็นนะต้องมันเทคโนโลยีเนี่ยมันโอ้โหมันจะพูดยังไงอ่ะ นะครับเข้าใจไหมรวยกันเละเลยอ่ะ นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะ คนไทยไม่มีโอกาสรวยอ่ะเขาบอกยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าในรถ EV นะ CATL ระดมทุนหุ้นใหญ่ที่สุดในโลกกว่า 1.7 แสนล้านบาทเปิดซื้อขายวันแรกวันเดียวพุ่ง 13% จากราคาจองในตลาดหุ้นฮ่องกง เนี่ยดูนะวันเนี่ยเห็นนะ นะครับเนี่ยดูเนี่ยนะวันเดียวเห็นไหม นะครับเนี่ยนะเนี่ยดูเนี่ย นะ 1.7 แสนล้านวันเดียวอ่ะ สูงกว่าราคาจอง 13% อ่ะ ในการเปิดซื้อขายนะที่เปิดซื้อขายราคาหุ้น เพิ่มขึ้น 13% จากราคาจองที่หุ้นละ263ดอลลาร์ฮ่องกงหรือกว่า1ล้านหรือกว่าอะไร 1,117 บาทโดยประมาณเคลื่อนไหวมาที่ นะ296ดอลลาร์ฮ่องกงหรือกว่า 1,200 กว่าบาทนะครับโอ้โหนะครับเห็นนะ เนี่ยนะครับนะเนี่ยประธานบริษัทเขาบอกว่าพบมีมูลค่าความร่ำรวยสะสมรวมกัน 2.141 ล้านล้านโอ้โหดู บริษัทเขามูลค่าไง2 ล้านล้านเกือบเข้างบประมาณแผ่นดินเราอ่ะ เห็นนะเนี่ยเทคโนโลยีพวกนี้มันรวยนะปึ๊บปับปึ๊บปับแล้วก็ไป มีอะไรบ้างนะครับ วัดไร่ขิงปรับภูมิทัศน์ครั้งใหญ่รื้อร้านกาแฟหมอเตยสั่งเก็บตู้บริจาคเกลี้ยง นะเอาตู้มาตั้งบริจาคแต่ปรากฏว่าเอาเงินเข้ากระเป๋า ถ้าสมมุติว่าใครโกงวัดก็ขอให้ตกนรกแล้วกัน นะใครโกงเงินวัดไร่ขิงให้ตกนรก หรือร้านกาแฟหมอเตยสั่งเก็บตู้บริจาคเกลี้ยงเรียกคืนศรัทธาไม่ต้องรับบริจาคแล้ว นะครับนี่นะครับ นะพระดีๆก็มีเยอะ นะครับนี่ชาวบ้านก็ช่วยกันพระกัน ล้างครับล้างซวย ทำความสะอาดล้างซวยเก็บหมดตู้บริจาค นะครับเก็บเงินแล้วไปเข้ากระเป๋าสีกามั่ง เข้าเว็บพนันออนไลน์บ้าง นะครับเนี่ยเขาจับไปเยอะแล้วเนี่ยยังปากแข็งไม่ยอมรับนะ นะครับนี่อะไรครับกรุงเทพธุรกิจออมสินนะจ่ายหนี้ นะครับปิดบัญชีเครดิตบูโรแล้วจะต้องทำอย่างไรต่อนะครับ ก็ต้องปล่อยไปเรื่อยๆต้องเกิน6 เดือนน่ะ นะครับนะเครดิตบูโรมันต้องใช้เวลา นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะปล่อยให้คุณนั่นนี่นะ มีอะไรที่น่าสนใจนะ จุกรูนะครับ ขอทานเขมรในประเทศไทยมีเยอะ แล้วก็ขอทานแล้วก็อะไรเนี่ยเขมรเข้ามาขายผลไม้รถเข็นขายไอติมน้ำส้มเต็มไปหมด นะครับต้องส่งกลับหรือไม่ต้องส่งกลับไหมล่ะเขมรเนี่ย ใครเห็นว่าอาจารย์เดชาให้ความรู้ดีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆนะครับ เก็บไปก่อนสักพักก็เอามาตั้งใหม่นะตู้บริจาคอ๋อตอนนี้คนด่าใช่ไหมจุกรูจุกรูนะครับ สวัสดีอาจารย์เดชาสุขภาพแข็งแรง สุขภาพผมและสุขภาพไอ้เฮงไอ้ไลก็แข็งแรงนะ นะครับนิวยอร์กโพสต์จัดอันดับให้กรุงเทพอันดับเมืองที่ดีที่สุด ทำงานทางไกลเน็ตไววิวสวยอ๋อนี่จากช่องเจ็ดสีนะ โอ้เขาบอกว่านิวยอร์กโพสต์จัดอันดับให้กรุงเทพอันดับหนึ่งเมืองที่ดีที่สุดทำงานทางไกลเน็ตไววิวสวย คนเราคนไทยชอบเล่นโซเชียลไง สติ๊กเกอร์สวยที่แปะอยู่หน้ารถคุ้นๆไหมคะหน้าใครพอจำได้ไหมเอ๊ะหรือมีคนแอบอ้าง อ๋อลักชนกศรีนอกโพสต์เมื่อ52นาที นะครับบอกมีสติ๊กเกอร์สวยแปะที่หน้ารถหน้าคุ้นๆไหม นี่ครับข่าวอีซ้อเตือนภัยคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินหมดบัญชีเสียหายหลักแสนไม่คิดไม่ฝันจะเจอกับตัวก็ระวังนะคนแก่เนี่ยอย่าไปกดนู่นกดนี่นะ เนี่ยฟังรายการจารย์เดย์แล้วบอกทุกวันอย่าไปกดนู่นกดนี่กดอะไรบางคนแก่แล้วก็ไปชอบเด็กมั่งอะไรบ้าง romance scam มั่งอะไรบ้าง นะเชื่อจารย์เดย์ฟังรายการจารย์เดย์จะสอนทุกวันอย่ากดนั่นอย่ากดนี่อย่าเชื่อคนง่ายอย่าให้ยืมเงินอย่าค้ำประกันสอนทุกวัน จีนเทาใครจะจัดการได้ครับไม่มีหรอกมัน จีนเทาเข้ามาก็เจอไทยเทาเจอข้าราชการเทานักการเมืองเทาก็สมประโยชน์มันจะไปแก้อะไร นะครับหมดอารมณ์ที่จะบริจาคตู้วัดไร่ขิง จุกรู นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความอะไรก็ถามนะไม่ต้องเกรงใจนะ อะไรเนี่ย เจ้าหนี้คดีนี้จะผิดฐานลักทรัพย์ปล้นทรัพย์หรือไม่ นะครับมันอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มาเยอะนะ คำพิพากษาฎีกาที่ 13/66 นะกันโชคปล้นทรัพย์ผู้เสียหายที่1เป็นหนี้กู้ยืมเงินจากจำเลยที่1ก็คือพูดง่ายผู้เสียหายไปยืมเงินจากจำเลยแล้วไม่ผ่อนชำระ จำเลยที่1จึงมาทวงหนี้ให้ชำระหนี้ถึงบ้านที่เกิดเหตุการที่จำเลยทั้งสองคนร่วมกันเอาสมุดบัญชีเงินฝาก นะของลูกหนี้ นะและสมุดบัญชีเงินฝาก พร้อมบัตร ATM ของ ใคร ของลูกหนี้คนนึงซึ่งเป็นสามีของลูกหนี้ ไปก็เป็นเพียงประสงค์ที่จะเข้ามาควบคุมดูแลไม่ให้ลูกหนี้ทั้งผัวทั้งเมียสามารถนำสมุด นะหรือบัตร ATM เนี่ยไปถอนเงินได้อีกเมื่อมีเงินเข้ามาในบัญชีในภายภาคหน้า นะครับก็คือพูดง่ายไปทวงหนี้แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายก็เลยไปเอาเงินไปเอาอะไร ไปเอาสมุดบัญชีกับ ATM ของลูกหนี้แล้วก็ผัวลูกหนี้มานะครับนะเพื่อจะได้ดูว่ามีเงินเข้าออก นะครับนะ หากแต่ต้องนำเงินมาชำระ ดูวันข้างหน้าว่ามีการถอนเงินหากเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะคือเอาสมุดบัญชีไปแล้วก็บัตร ATM ไป ไม่ได้มีความประสงค์จะได้รับประโยชน์จากมูลค่าในทางทรัพย์สินของสมุดบัญชีเงินฝากและบัตร ATM ของผู้เสียหายทั้งสองด้วยการแย่งการครอบครองเอาทรัพย์ไปโดยเด็ดขาดไม่การกระทำของจำเลยทั้งสองคือ กับพวกเนี่ยนะก็คือเจ้าหนี้เนี่ย ยังไม่พอรับฟังว่าเป็นการ นะลักทรัพย์ นะครับ และไม่ได้มีความผิดฐานปล้นทรัพย์คือไปกันหลายคนพูดง่าย3คนน่ะ โดนจับมาได้2คนนะไปคือพูดง่ายไปทวงหนี้แล้วลูกหนี้ไม่มีเงินก็เลยไปเอาสมุดเงินบัญชีเงินฝากของลูกหนี้ทั้งผัวเข้ามาด้วยเอาบัตร ATM ไปด้วย ก็เพื่อจะไปดูว่ามันมีเงินมีทองไหมก็เขาโดนไปแจ้งความอัยการก็ฟ้องว่าลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ เขาไม่เต็มใจอ่ะ ศาลฎีกายกฟ้อง เข้าใจไหมแต่ศาลชั้นต้นจำคุกนะศาลอุทธรณ์ก็จำคุกมาชนะคดีในชั้นฎีกา ติดคุกมา2ศาลน่ะ คำพิพากษานี่ดีไหม นะไม่มีความผิด นะเพราะว่าอะไรไม่ได้เอาไปลักษณะเด็ดขาดเอาไปดู ไปควบคุมเรื่องเงินเรื่องทองว่า นะเมื่อมีเงินเข้ามา ต้องนำมาชำระหนี้ก่อน ไม่ได้ประสงค์ที่จะได้ประโยชน์จากเงินในบัญชี ไปลักษณะเด็ดขาด เข้าใจไหมครับ เนี่ยนะเนี่ยฟังรายการจะได้รู้ว่าเวลาไปทวงหนี้ไปหยิบสมุดเข้ามาก็เสียวเนี่ยโอ้โหศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ติดคุกไปมาชนะคดีศาลฎีกา นะครับมันไม่คุ้มไง เพราะฉะนั้นก็ ทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง เจ้าหนี้ไปทวงหนี้ แล้วไปเอาสมุดบัญชีเงินฝากของลูกหนี้มาถูกฟ้องลักทรัพย์ เพราะนั้นต้องระวัง นะครับไปทวงหนี้เสร็จไปเอาสมุดเข้ามาเป็นไงเหนื่อยเลย เดี๋ยวจารย์เดย์ก็เอาขึ้นไว้ทางเพจทางอะไรนะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเวลาไปทวงหนี้ไปเอาสมุดอะไรเข้ามาต้องให้เขายินยอมนะให้เขาเซ็นก่อนไม่ใช่เอามาเนี่ยโดนคดีเนี่ยฟ้องไป มันหลุดคดีในชั้นฎีกาแพ้ศาลต้นแต่อุทธรณ์ติดคุกนะ โอ้โหเหนื่อยเนี่ยมันทำอะไรเป็นเล่นไปฟังจารย์เดย์แล้วเป็นไงได้ประโยชน์ไหมล่ะ ให้ความรู้กันนะรายการอื่นๆเขามีแล้วมีแต่รายการเนี่ยแหละให้ความรู้ หนูทำจมูก5 ครั้งหนูจะทำยังไงดีทำจมูก5 ครั้งแล้วมันไม่ดีขึ้น ก็ต้องขอเงินคืนมันมีคดีมาแล้วแสดงว่ามันเกิดกับความประมาทนะ สมัยก่อนมีทำหน้าอกอะ จากหน้าอกเล็กจากหน้าอกใหญ่ทำเป็นเล็กทำไปทำมาใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับแล้วมีคดีที่กันก็คือทำหน้าอก2 ข้างทำไปทำมาหน้าอกไม่เท่ากันใหญ่ข้างเล็กข้างผัวเลิกเลยอันนั้นก็ฟ้องได้นะครับ ก็ถือว่าประมาท เข้าใจนะ จุกรู ก็ให้ความรู้กันอ่ะใครจะมาให้ความรู้แบบจารย์เดย์ อันไหนมีประโยชน์ก็ นะ โจทก์พลัดตกจากเตียงเป็นคนไข้นะขณะนอนตะแคงตัวตรวจอัลตราซาวด์โดยจำเลยซึ่งเป็นหมอได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแล้วจึงเป็นเหตุสุดวิสัยมิใช่การกระทำโดยประมาทฎีกาที่ 171/66 คนไข้ไปนอนเนี่ย นอนไปนอนมาร่วงจากเตียงไปฟ้องโรงพยาบาลไม่ได้ เพราะเขาก็ดูแลเต็มที่แล้วดิ้นไปดิ้นมาก็ตกเตียงแล้วเจ็บมันจะใครจะรับผิดชอบ เข้าใจไหม สัญญาสินเชื่อเงินสดสินเชื่อหมุนเวียนไม่ได้กำหนดว่าผู้กู้ กรณีผู้กู้เลือกผ่อนชำระเป็นงวดรายเดือนผู้กู้ต้องผ่อนชำระเป็นเวลากี่งวด สัญญา สินเชื่อเงินสดหมุนเวียนไม่มีลักษณะเป็นการผ่อนใช้ทุนจึงไม่ใช่สิทธิเรียกร้องที่มีกำหนดอายุความ5 ปีฎีกาที่ 6568/67 นะครับคือไปสัญญาสินเชื่อเงินสด ไม่ได้ระบุเรื่องผ่อนชำระเป็นรายเดือนก็อายุความ10 ปีฎีกาที่ 6568/67 นะครับ จำเลยเคยอุปการะผู้เสียหายเสมือนเป็นบิดาเมื่อจำเลย พยายามกระทำชำเราโอ้โหคนแก่นะผู้เสียหายในขณะ มารดาพาผู้เสียหายไปฝากพักอาศัยอยู่ด้วยถือเป็นการกระทำแก่ผู้อยู่ภายใต้อำนาจ ด้วยประการอื่นมีความผิดตาม นะครับปอ.มาตรา285ฎีกาที่5524 2567นี่คนดังโทรมาพิธีกรดังนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อก็เดี๋ยวโทรกลับไลฟ์สดอยู่ครับลูกพี่ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับอะไรที่น่าสนใจนะภาพถ่ายที่เกิดเหตุเป็นพยานวัตถุไม่ใช่พยานเอกสารไม่อยู่ในบังคับ ตามมาตรา 90 จำเลยต้องไม่ต้องส่งสำเนาให้โจทก์ก่อนวันสืบพยานภาพถ่ายเป็นพยานวัตถุไม่ต้องส่งนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่น่าสนใจนะ ภาพถ่ายต่างๆไม่ใช่พยานเอกสารถ้าพยานเอกสารเนี่ย นะครับนะก็ต้องส่งสำเนา นะครับเห็นนะเราต้องมีความรู้ว่าอันไหนเป็นพยานวัตถุอันไหนเป็นพยานเอกสาร เนี่ยพี่เดย์เขาจัดให้นะ ได้ความรู้เห็นไหม มีอะไรบ้างครับ ทนายเป็นอดีตตำรวจอ๋อไปขอคัดทะเบียนราษฎรแต่ต้องทำตามขั้นตอนปลัดเข้ามาอธิบายโดนชกหน้าบนที่ว่าการอำเภอเอา นี่อะไรเนี่ยโหนกระแสเลย <laughs> ฮะ ทนายความเนี่ยเป็นอดีตตำรวจคือเกษียณจากตำรวจมาแล้วมาเป็นทนายส่วนใหญ่เป็นผู้กำกับ สาวหมัดชกปลัดบนที่ว่าการอำเภอระหว่างไปขอคัดทะเบียนราษฎร์ปลัดเข้ามาอธิบายว่าต้องทำบันทึกยืนยันว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียถึงจะคัดได้ ก็เคยเป็นตำรวจนะตำรวจมันคัดได้หมดนะคราวนี้มาเป็นทนายแล้วไม่ได้เป็นตำรวจ ก็เลยเบ่งไม่ได้ นะเขาอธิบายขั้นตอนไม่ฟังก็ซัดเข้าไป พฤติกรรมไม่ค่อยจะเหมาะสมนะครับ นะครับใจร้อนจังคุณตำรวจมาเป็นทนายต้องใจเย็นเพราะเป็นทนายมันไม่มีอำนาจอะไรเป็นทนายมันเป็นเอกชนไงแต่ถ้าเกิดเป็นตำรวจมันจะมีอำนาจ นะครับเข้าถึงข้อมูลอะไรได้ โอ้ยนะครับ นะครับคนดังโทรอยู่นั่นนะครับเดี๋ยวสักพักนะฮะ ไม่รู้มีเรื่องอะไรโทร2 รอบ 3 รอบแล้ว1 นาทีที่ผ่านมา PPTV โพสต์นะครับฝรั่งเศสเตรียมสั่งห้ามสูบบุหรี่ตามชายหาดสวนสาธารณะหน้าโรงเรียนป้ายรถเมล์เพื่อปกป้องเด็กจากควันบุหรี่โดยจะเริ่มมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคมฝ่าฝืนปรับ 5,000 บาท นะครับ5,000 บาทนะครับ นะครับ นะครับเนี่ยเขาโทรอยู่นั่นน่ะไม่รู้เขามีเรื่องอะไรหรือเอาแค่นี้ก่อนนะโทรไม่หยุดแล้ว เอาละครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรโทรนะครับสวัสดีครับ